เดี๋ยวเดี๋ยวไป เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละ พูดไปเกี่ยวใหญ่ วิ่งแล้ว เออ รอขึ้นไง เออ
วันนี้จ่อยวิ่งออกกำลังกายนะจ๊ะ นะ
นั่นแหละ
คุยกับปู่ ปู่จะไปเกี่ยวหญ้าให้
ไปเกี่ยวหญ้ามันจะทำก่อน
ไปไปวิ่งออกกำลังกายแล้ว หล่อจังเลย จ่อยตอนนี้อายุประมาณสามปีนะจ๊ะจ่อยเป็นลูกของหนุ่มอลังการจ้ะ ตอนนี้บึกบึนมากๆนางตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ คึกมาก ส่วนแม่นางเป็นสายขุนรามนะคะ ออกมาแล้ววิ่งวิ่ง ส่วนนี้เป็นต้นไม้ประจำจ้าซ้อมมวยจนต้นไม้แห้งตายหมดแล้ว